เติร์กอยู่ไหนวะเติร์กเติร์กเห็นเติร์กไหมครับ
เทคไหนวะ
เรียกหาพ่อมึงเหรอ
ถ้าเกิดกระโดดปุ๊บกลางร่มเลยน่าจะถึงนะผมว่าถึงไปได้ไกลกว่านี้ด้วย เงียบเลย อุ้ย ไป อ้าว นี่พี่พามาเล่นน้ำทะเลไหมครับพี่
<laughs> เอ้ยมันร้อนไง
นี่แหละ
อากาศร้อน ช่วงเนี้ยฝนก็ไม่ตกด้วย
ไปกินเค็ม
ต้องเล่นแหละ
ใจเลยคำว่าฟาร์มของก็เกลือ ยอมครับ
ว่า
มีบอทครับ
ต่อยไปดิ
พี่ยอมครับ
ระวังบอทระวังบอทยิงเอานะ
ว่า กูเป็นอะไรกับหน้าต่างเกมนี้เนี่ย
พี่ยอมบอทนั่งแล้ว มันเทเลยใช่ไหมพี่ยอม
ฮะ
มันเทเลยใช่ไหมพี่ยอมยิงบอทตายเนี่ย
ใครอ่ะ
ไม่ต้องต่อยบอทตายด้วย
โคตรเก่งทำได้ไง
โดดลงมาเจอบอทปุ๊บวิ่งไปต่อยเลยไม่ต้อง
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
มึงทำได้ไงว่ากูทำไม่ได้นะเว้ย
เป็นอย่างโหด
มันต้องใช้การเข้าฌานระดับสูงชั้นสอง
เข้า
โดดจากชั้นสองลงมาชั้นถ้าเกิดตายก็คือไม่ต้อง
เพื่อนมีปืนอย่างเงี้ย
มีแล้วมีแล้ว
ผมไม่มีเลย
I need consumables. I need consumables.
หายผมนะ
อย่างชอบเลยคำนี้
<laughs> แหมถามไอ้เราก็ไอ้เราก็คิดว่าจะแบ่งให้
เอาผมไม่มีจริง
ไม่
ยังไม่ได้สักกระบอกอะกระทะอันเดียวเนี่ยกับกระเป๋า เพื่อนเพื่อนชอบเล่นไอ้นี่ป่ะ
อะไรอ่ะ
ทนายป่ะใช่ป่ะ
ไม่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 เอาเอามาก็ได้ถ้ามี
ไม่ผมมีสโคปคูณแปดไง
ว้าว
คูณแปดเลยเหรอ
เอาไหม
นี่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 ผม
เดี๋ยวต้องเอา เอ็ม โฟร์ มาแลกอะ
กำลังจะบอกว่ากูมี ยู เอ็ม พี
เออขอโทษที่ตัดบท
<laughs> ไม่เป็นไร
โอ้โหไม่มีจริงๆใช่ไหมเนี่ยปืนเนี่ย
เอาลูกซองไหมครับ เดี๋ยวติ๊กไว้ให้เลย
I got supplies.
เจอประมาณสิบกระบอกก็ได้นะมั้งเนี่ย
ผมมีคูณสามคูณแปดคูณสี่โฮโล แต่ไม่มีปืนยังชอบเลย มีเก็บเสียงเอสอาร์ด้วยโอ้โห
เก็บแสงเก็บแสงยอดยาดาอะไรนะพี่
เก็บเสียงเอสอาร์
ยอดยอดยาดาได้ยินไหมยอดยาดาเลย
ไม่เก็บอะ
โหมึงหาเรื่องมากเลยบีม
โอ้โหไม่ได้หาเรื่องโยมมันได้ยินยังงี้
โอ้โหคูณหกซะด้วยโอ้โห
ถ้าเพื่อนยังไม่หุบปากผมจะปาระเบิดใส่แล้วนะ <laughs> กูจะปล้นแล้วนะเพื่อนนะ
ผมมีจริงๆนะเนี่ย
<laughs> บีม
สุดยอด
ครับ
บีม
ครับ
มีระเบิดกี่เม็ด
เอาคูณแปดไปก่อนแล้วกัน
เย็ดโด
ยังไงคูณสามมันยัง
โอเคผมพอใจละ
I got supplies.
Amazing ว้าว เออถ้าเกิดเจอรถให้น้องขับก็ได้นะน่าจะขับแบบ hard rocker เลย
มึงอย่าไปพาดพิงเขาไอ้สัตว์
<laughs>
เพื่อนเพื่อนหาเพื่อนหาปืนอะไรนะ
หา เอ็ม โฟร์ เพื่อน
อ๋อพี่นี่ผมผม
I got supplies.
<laughs> อ่ะ เอ็ม โฟร์ เหรอนั่นนะ
ฮัลโหลขึ้นรถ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 
เห็นสีแดงๆวิ่งใส่นึกว่าแปลกัน ที่ไหนได้กิบแดง
ขึ้นรถครับขึ้นรถ
ไปแล้ว
ก่อนที่จะไม่ได้ขึ้นก็รีบๆขึ้นเถอะครับ
เดี๋ยวรับเพื่อนรับเพื่อนด้วย
อ่า
ครับเดี๋ยวเราไปเอา
หาทางไปไม่เจอ เพื่อนมีบอทยิงกันอยู่ข้างหน้า
ไป
โดนล่อซื้อแน่นอน
พี่ออมขับดีกว่า
เอเคคุณหกพี่ ไงเพื่อน
Watch out! Watch out!
ซ้ายมือ
โอ้โห เราต้องทำขนาดนี้เลยเหรอเพื่อ
มันมี มันมีอีกตัวหนึ่งไม่ใช่
ผมว่าน่าจะ น่าจะตายไปแล้วแหละ พี่ออม มึงจะทำอย่างนี้จริงๆเหรอ มันจะทำจริงพี่ออม
อันนี้ไม่มี
อ่านั่นไงมี
ต้องบินอยู่ตรงนี้ทุก
ไปกับพี่ออมก็ได้ พี่ออมไป
<laughs>
พี่ออม ไปคน
แล้วคำถามที่ผ่านมาก็บอกว่ามันขับยังไงวะ
วัด พี่ออม อย่าพาน้องไปตายนะพี่ออม พี่ออมอย่าพาน้องไปตายนะ
เราไปดักสะพานกันไหม
อ๋อพี่ออมมันต้องบินขึ้นแล้วนะพี่ออมไม่งั้นหัวทิ่มนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนกันดีกว่า
I need consumables.
พี่ออม จะล่วงแล้ว มันจะล่วงแล้วนะ พี่ออมจะพาน้องลงไหม
เราจะไปดักสะพานหรือจะไปตรงไหน
โย
เพื่อนก็เล่นอย่างมันเลย
ต้องโป๊ะ โอ้ โอ้โห
เพื่อนเอารถมารับหน่อยกูขับไม่เป็น
โอ้โห โอ้ มันขับยังไงครับพี่ออม
<laughs> กูก็ขับไม่
ปุ่มเยอะมาก
ก็กูขับไม่เป็นไง
ครับสะดุดตอไม้นะ
มึงจะพูด
โอ้โห
นี่
ทำไมเนี่ย
ในเวลาเอ้า
อ้าวชิบหายแล้ว
เอา อยู่นี่เหรอ
มีกี่ตัว ตัวพี่
ตายเลย ตายเลยตายเลย โอ้ยเหี้ย
เดี๋ยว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 
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวใครเก็บหมวกสามกูไป ไอ้จอนนิ่งเลยนะมึง <laughs> ลงมาหมวกกู กูกดสลับหมวกผิดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เก็บโคตรเร็วเลย
อ้าวพี่ตู่ชัยขับเลยครับ
พี่ออมครับพี่ออมครับ พี่ออมขับเลยครับ
ใครมันขับรถมาบังหน้ากูวะ mark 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 mark
มากับพี่ออม ตรงนี้เลยนี่พี่น้องติ๊กกัน
มึงจะไปเล่น
ไป
อยากจะแบกพีพีกับแกดิ
น้ำเหรอ
ไปหาตามหาวันพีซ
วันนี้
ชีวิต
อ้าวอ้าวอ้าว
<laughs> น้ำมันหมด
ไปต่อไม่ได้
โอ้
ยิงไกล
ยิงยางรถครับเพื่อไม่ให้เราได้ไปไหน
<laughs> มึงทำอะไร
ตาดัง ทางขวามี airdrop ทางขวามี airdrop ยอมอย่าขับ อย่าขับต่อไม้นะ
จบแล้ว
พี่ออมอย่าเลยได้เลย พี่ออม
ไหน airdrop
เก็บไหมเนี่ย
อยู่ข้างหลัง
airdrop อยู่ข้างหน้าพี่
บอกพี่ออม
ไหนวะ
หลังข้างหลัง โอ้โห สุดจริงๆ airdrop ก็ไม่ ทำให้เขาอีก โอ้